สบายดี ตอนนี้ข้าพเจ้ามายืนอยู่ เนาะ ยืนอยู่สถานีรถราง เนาะ สถานีรถราง เขาก็จับให้ รถรางเพลินจิตเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่ลองนั่ง เนาะรถรางไฟฟ้า BTS ไปเลาะเที่ยวชม บรรยากาศ เนาะกรุงเทพมหานคร เนาะในช่วง นี่แหละในช่วงวันสงกรานต์ มื้อนี้เป็นมื้อวันสงกรานต์เป็นมื้อสุดท้ายเนาะมื้อที่3นี่ละ สถานีไฟฟ้า สถานีรถรางไฟฟ้า BTS เพลินจิตเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งไป เนาะ มื้อนี้เป็นวันที่16เนาะ เมษา15เด้อวันที่15เมษา โทษที15เมษา2565หรือว่า2022สถานี BTS เพลินจิต BTS เพลินจิตเพลินจิตท่านผู้ชม ไปเบิ่งไป BTS เพลินจิตมาซื้อตั๋วอยู่นี่ อันนี้แม่นบริเวณที่เข้าไป เข้ามันชิดขวา
ต่อกลับอันนี้ลองใส่
เออ
ไปคลองหกด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ไป ถ้าเกิน2 รอบเกิน3 รอบขึ้นไปอะค่ะสามารถซื้อได้แต่ผู้โดยสารต้องไปซื้อของใส่ จองอีกรอบหนึ่งค่ะราคา15 บาท ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ผู้โดยสารลงมาลงสะพานตากสินนะคะแล้วต่อเรือ
ชีวิต มาเบิ่งวิถีชีวิตนักท่องเที่ยวเพื่อเดินทางไป เนาะ ไปตามรางรถไฟ รางรถไฟฟ้า เนาะ BTS เนาะ ออกจากสถานี เพลินจิตนี่นะ สถานีเพลินจิต
ค่ะ
อันนี้ตัวผู้โดยสารนะ นี่ ทีนี้ข้าพเจ้าอยู่นี้เนาะ เพลินจิต เพลินจิตจิตลม แล้วก็ราชวิถีที่ พญาไทสวัสดี
ไปมาถึง500เลยนะ ไปกลับมารถฟรี มันคือเก่า500 หา 600 บาทไปเอารถมาเองเสียค่า